เอาละครับอยู่ผมครูอัศวินรีวิวแหลกครับใครกำลังมองหาเราเตอร์ Wi-Fi นะครับโดยที่ใช้ซิมนะครับอันนี้ใช้ซิมเทพธอร์นะฮะยาวๆเลยครับหนึ่งปีครับยาวๆอยู่ยาวๆเลยครับซิมนี้ฮะนะครับพร้อมกับเราเตอร์ตัวที่ส่งได้ความแรงสูงสุดที่สามร้อยเมกเลยนะฮะนี่ครับ สี่จี นะครับเราเตอร์นะครับรุ่นนี้ดูรีวิวเลยครับขายดิบขายดีมากแล้วก็สินค้ามีคุณภาพรับรองว่าแรงเร็วจวดนะครับสำหรับ tl mr หนึ่งร้อย ขั้นตอนวิธีการทำวิธีการใช้ง่ายแสนง่ายครับทำแบบนี้เลยครับไปดูกันเลยปรบมือ
เอาละครับอันดับแรกนะครับก็หมุนเสาอากาศสองข้างเข้าไปแบบนี้ง่ายๆนะครับข้างหลังเขามีสายแลนให้ด้วยนะเราเพียงแค่เสียบนะครับปลั๊กนะครับตรงนี้เอาไฟเข้าไปโดยการเสียบนะครับแบบนี้เลยนะครับปุ๊บพอไฟเข้ามาแล้วเราก็เอานี่ครับซิมเทพธอนะครับนี่สัญญาณเข้าแล้วซิมเทพธอนะเสียบเข้าไปตัวนี้ใช้แค่ซิมเท่านั้นนะครับผมไม่ต้องทำอะไรมากมายครับไม่ต้องไปซื้อหนงซื้อเน็ตประจำเดือนเป็นร้อยเป็นพันนะฮะตัวนี้ซิมเทพธอยาวๆอยู่ได้หนึ่งปีนะฮะแล้วนี่ครับไฟสัญญาณเข้ามาแบบนี้นะโอ้ยทุกคนมันคุ้มมากเลยนะฮะนะครับเราก็ใส่รหัสเข้าไปนะครับซึ่งมันอยู่หลังเครื่องนะมันจะมีหลังเครื่องบอกอยู่นี่ครับเชื่อมต่อให้เห็นกันเป็นเลยนะนี่โอ้โหเข้ามาแล้วครับนี่ฮะ TP-Link นะครับอ่าเราลองมาดูซิดู Netflix กันได้นะครับผมนี่ฮะเราเข้าไปได้หนึ่งไม่ได้รีเลยนะเอาเอาเรื่องนี้เลยนะครับนี่เปิดมาแบบนี้เลยเป็นไงครับดูความเร็วของเขานะครับเราสามารถแชร์ได้ สามถึงห้า เครื่องนะเลื่อนครับเลื่อนไปเลยครับเลื่อนไปเลยครับนี่ครับนี่แบบนี้เลยเห็นไหมครับเป็นยังไงเป็นยังไงโอ้โหเอาไม่เชื่อว่าเร็วขนาดไหนเอาเลื่อนบีครับนี่เปรียบเสมือนกับ Wi-Fi ที่บ้านเลยนะครับแล้วเราลงทุนถูกมากทุกคนนะแล้วรีวิวอะไรทุกอย่างเขามีพร้อมหมดนะครับเนี่ยครับใครสนใจก็ดูได้เลยครับนี่ครับเร็วมากครับ สามถึงห้า เครื่องครับแชร์เข้าไปนะครับนี่ครับ TP-Link ครับปรบมือ